ไม่ต้องลุ้นนางเอกยิ้มสวย ไร้แผนปั๊มลูกคนที่สอง ฟุ้งสามีหลงหนักมาก แป้งอรจิราอัปเดตชีวิตครอบครัวหลังเปิดตัวสามี ไร้แผนทายาทคนที่สอง ชีวิตแฮปปี้ลงตัวทั้งเรื่องงานและเรื่องครอบครัวสำหรับนางเอกสาวสวย แป้งอรจิรา ที่ล่าสุดได้มาร่วมแสดงความยินดี ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังพร้อมเปิดใจ ให้สัมภาษณ์อัปเดตชีวิตที่พักหลังมานี้มีภาพหวานๆกับสามีบ่อยขึ้น สาวแป้งก็เล่าว่าเราทำอะไรด้วยกันค่อนข้างเยอะ หรือมีแก๊งเพื่อน เรารู้สึกว่าอยากลงกับเพื่อน แต่เขาก็อยู่ด้วย ถ้าเราจะถ่ายรูปแยกโดยไม่มีเขาก็จะจุดๆๆช่างมันเถอะ มีลูกด้วยกันแล้วช่างมันเถอะ ซึ่งคุณสามีเขาโอเค เขาชอบที่จะเป็นพ่อหมี ตอนนี้เขาก็ชอบไปอยู่หน้ากล้องบ้างแล้ว ฝ่ายชายเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว ก็ขอให้เสมอต้นเสมอปลายต่อไปนะคะ ถามถึงความหลงลูกสาว น้องเลอาแป้งยอมรับว่าหลงทั้งพ่อทั้งแม่ ตอนนี้กำลังน่ารักมาก น่ารักทุกวัน ไม่ค่อย spoil ลูก ส่วนใหญ่พี่เลี้ยงเป็นคน spoil ส่วนข่าวดีลูกคนที่สองสาวแป้งตอบชัดเจนว่าไม่ได้ plan เลยค่ะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีทุกอย่างเส้นทางกำหนด ให้เป็นแบบนี้ คนที่สองก็ไม่ได้คิดว่าจะมีให้เป็นธรรมชาติ ถ้ามาก็มา ขอขอบคุณภาพครอบครัวแป้งอรจิราภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ